ตัณหามีตัวตนแล้วมันไม่มีที่เก็บเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของตัณหาเป็นผู้นำมันจึงหมุนไปสู่อำนาจของความแก่ความเจ็บความตาย พระพุทธเจ้าจึงอุปมาตัณหาเปรียบด้วยแม่น้ำไม่มีนะ แม่คงคาณทีมีคราวแห้ง พล่องหน้าแล้งเต็มเร่าคราววัดสัน ตัณหาของคนนี้ไม่มีการ พล่องเนิ่นนานทุกฤดูไม่รู้พอ เพราะตัณหาหากให้เต็มได้ยาก ถึงว่าได้มามากยังอยากขอ ตัดรากมันตัณหาอย่ารั้งรอ เหมือนขุดตอต้นไม้ให้หมดไป คนที่จะละตัณหาดับตัณหาได้ คนคนนั้น ก็ต้องเป็นพระอรหันต์หรอกเป็นพระอนาคามียังละตัณหายังไม่ได้ พระอนาคามียังก็ยังมีสังโยชน์ยังมีราคะยังเหลืออยู่เช่นว่ายินดีในรูปปราคะอรูปปราคะ พูดง่ายๆว่ายินดีในรูปฌานอรูปฌานอยู่ ส่วนพระสกทาคามีพระโสดาบันท่านเหล่านี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ละความเห็นผิดละความสงสัยในเรื่อง เกิดเรื่องตายเรื่องรูปเรื่องนามได้เด็ดขาด เห็นกระแสไปสู่พระนิพพานมั่นคง นี่ท่านเหล่านี้จึงไม่มีกระแสตกต่ำ เพราะพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันท่านปิดประตูอบายได้ แต่พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย มันยังไม่มั่นคงนะยังไม่มั่นคงเหมือนกับ ต้นไม้ที่เราตัดก้านตัดกิ่งตัดใบแล้วตัดยอดแล้ว แต่รากเหง้ารากแก้วของต้นไม้ เรายังไม่ได้รื้อได้ถอนได้ขุดก่นขึ้นมา เมื่อมันได้รับเหตุปัจจัย มันก็จะนำให้เรานั้นไปเกิดในภพภูมิต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องของการ ศึกษาธรรมเรื่องของการฟังธรรมนะมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย อย่าไปคิดว่าเราฟังไม่รู้เรื่องนะ การฟังไม่รู้เรื่องมันก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเกิดฟังรู้เรื่อง มันก็บรรลุธรรมไปแล้วล่ะ แต่ว่าวาสนาปุพพาธิการที่เรา สะสมมาแล้วในอดีตมันยังไม่เพียงพอ เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่พร้อมการบรรลุธรรมก็จะไม่เกิด อย่าไปท้อใจนะญาติโยมนะ จะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์องค์ชีหรือญาติโยมก็ตาม ถ้าเราคิดว่าจะสร้างดีนะ มันยากเหมือนพายเรือทวนกระแส โอ้เวลาจะสร้างความดีแต่ละครั้งจะอ้าปากไหว้พระสวดมนต์มันหาวอดวอดจริงหรือเปล่าญาติโยม เวลาจะนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมโอ้ยมันนั่งหลับได้หลับดีนะ ไม่เหมือนนั่งดูละครนั่งดูทีวี เวลาจะฟังธรรมะบางทีมันก็ต้องมีกิจการ ยุคนี้สมัยนี้สะดวกสบายญาติโยมมีเครื่องวิทยุทุกบ้านทุกเรือน เปิดวิทยุธรรมะฟังแล้วใจมันสบายใจมันเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้เราตั้งมั่นในการสร้างคุณงามความดีกันอย่าละอย่าทิ้ง ชีวิตของเรามันหมุนไปสู่อำนาจของความแก่ความเจ็บและความตาย ถ้าเราไปประมาทรอการรอเวลาว่า จะประพฤติธรรมในเวลาเท่านั้น ไปปฏิบัติธรรมเวลาเท่านั้นในสำนักนั้นถ้าคิดอย่างนี้บางทีตายก่อนก็เยอะ ทำยังไงเราจึงจะไม่ประมาทในเรื่องเหล่านี้ เก็บเล็กผสมน้อยญาติโยม เก็บเล็กผสมน้อย ว่าการฟังแต่ละครั้งถ้ามันไม่เข้าใจก็อย่าไปท้อใจ อาตมานี่เห็นอานิสงส์การฟังโอ้ตอนแรกๆอาตมาเนี่ย สติปัญญามันไม่ค่อยดี ตอนบวชเป็นเณรน้อยก็ ท่องหนังสือโอ้ย2 วันต่อ1แถว ท่องไปแล้วก็ไม่เข้าใจมืดมัว โอ้เนี่ยมันเป็นวิบากผลแห่งกรรมเราไม่ได้สะสมมาในการก่อน บางคนน่ะดูเที่ยวเดียวจำได้เราดูเป็นสิบสิบเที่ยวมันยังไม่เข้าสู่สมองเลย นี่เราก็ต้องสร้างให้เป็นนิสัยปัจจัย เหมือนการลับมีดเนี่ยการฟัง มีดมันจะเกิดความคมมันต้องลับบ่อยๆ
Accosto per farti salire, sei bella da morire.
การลับมันก็ต้องใช้ความเพียรความพยายามกว่ามีดมันจะคม ต้องอาศัยการลับบ่อยๆฉันใด การฟังที่จะให้เกิดปัญญาเนี่ยก็เช่นเดียวกันต้องตั้งใจฟังด้วย ตรึกในเรื่องที่ฟังฟังบ่อยๆ ฟังแล้วเกิดความเข้าใจเขาเรียกว่าปัญญามันสำเร็จจากการฟัง สุตตะเนี่ยแปลว่าฟังมยะแปลว่าความสำเร็จปัญญาแปลว่าความรู้ สุตตมยปัญญาก็คือความรู้สำเร็จจากการฟัง ไม่ใช่ว่าการฟังนี้เป็นตัวปัญญา การฟังนี้เป็นตัวเหตุ เหตุให้เกิดปัญญาท่านจึงเรียกว่าสุตตมยปัญญา อย่าไปดูถูกว่าการฟังเนี่ยมัน จะไม่ได้คุณธรรมการฟังนี้ท่านแสดงไว้ในมงคลสูตรนะ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมในการเป็นมงคลอันสูงสุด อย่างเรื่องในชาดกท่านก็แสดงไว้เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์แห่งการฟังธรรม ในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในต้นภัตตกัปนี้แหละ ในภัตตกัปแปลว่ากลับที่มีความเจริญมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกถึง5พระองค์ทีเดียว องค์ที่หนึ่งก็ได้แก่กกุสันโธ องค์ที่สองชื่อว่าโกนาคมองค์ที่สามชื่อว่ากัสสโปองค์ที่สี่ปัจจุบันเรียกว่าโคดม องค์ที่ห้าคือศรีอริยเมตไตรโย ท่านกล่าวไว้ว่าอานิสงส์แห่งการฟังธรรมในศาสนาของพระกกุสันโธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีแม่ไก่ตัวหนึ่ง มันอาศัยอยู่ภายใต้ศาลาอันเป็นที่พักของพระภิกษุผู้เจริญวิปัสสนารูปหนึ่ง ท่านได้สาธยายวิปัสสนากรรมฐานอยู่บนกุฏิ แม่ไก่มันนั่งมันอยู่ใต้ถุนกุฏิมันได้ยินเสียงพระสาธยายวิปัสสนากรรมฐาน จะเป็นท่านจะสวดเรื่องรูปัง รูปักขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท คืออารมณ์ของวิปัสสนาคือเรื่องรูปเรื่องนามนี่แหละ แม่ไก่มันเลยถือเอาในนิมิตในเสียงมันไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกญาติโยมแม่ไก่ มันนึกในใจเพียงว่านี้คือเสียงธรรมะเท่านั้นเอง แม่ไก่ฟังมันไม่รู้รู้แต่เพียงว่านี้เป็นเสียงธรรมะว่าพระภิกษุกำลังสาธยายเท่านั้นเอง ในขณะนั้นเองออกจากใต้ถุนกุฏิพระ เหยี่ยวตัวหนึ่งมันมาเฉี่ยวเอาไป แม่ไก่น่ะ ถูกเหยี่ยวเฉี่ยวเอาไปตายด้วยจิตเป็นกุศลเพื่อฟังเสียงธรรมะเท่านั้นเองนะ ยกระดับจิตใจจากการฟังจากแม่ไก่ ตายเพราะนางเหยี่ยวเฉียวเอาไป ด้วยจิตเป็นกุศลตายและไปเกิดเป็นพระราชธิดา พระนามว่าอุมภรี เมื่อนางเจริญเติบโตแล้วเป็นสาว นางก็เลยได้ไปบวชเป็น ปริพาชิกาอยู่ในสำนักของปริพาชิกาท่านหนึ่ง เนี่ยในยุคสมัยนั้นนะในยุคสมัยพระกกุสันโธนะ เมื่อไปบวชเป็นนางปริพาชิกา เป็นนักบวชคล้ายๆกับแม่ชีนี่แหละ วันหนึ่งนางก็เข้าไปในห้องส้วมเรียกว่าเวชกุดี พอส้วมมันไม่มีหัวส้วมไปมองเห็นพวกหนอนมันกินพวกมูดคูดอาจม เป็นกลุ่มเป็นก้อนสีขาวอยู่ในห้องส้วม นางพิจารณาหมู่หนอนอันเป็นบุรุวกะอสุภสัญญา มันเป็นสิ่งน่าเกลียดปฏิกูลคำว่าบุรุวกะอสุภะน่ะคือไปเห็นหมู่หนอนชอนชัย อาจม นางก็เกิดสังเวชสลดใจ ได้บุรุวกะอสุภสัญญา คือปฏิภาคนิมิตสัญญาอันพิจารณาหมู่หนอนที่กลุ่มหนอนอยู่ในอุจจาระเกิดสังเวชสลดใจ เป็นเหตุให้นางนั้นได้ฌาน พิจารณาแค่ หมู่หนอนที่อยู่ในส้วม ได้ฌาน สิ้นอายุไขตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก ไอ้ที่พูดกล่าวให้ฟังนี่หมายว่ามีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ทำให้คนเกิดสูงสูงต่ำต่ำแต่อานิสงส์แห่งการฟังธรรมมันเป็นปัจจัยอย่างไรนะตอนชาติแรกเป็นไก่ตายจากไก่ไปเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดิน พอออกบวชเป็นนางปริพาชิกาไปเข้าห้องส้วมไปเห็นหมู่หนอนพิจารณาบุรุวกะสัญญาอสุภกรรมฐาน พิจารณาหมู่หนอนก็เกิด ได้ปฏิภาคนิมิตเจริญได้รูปฌานตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก เมื่อสิ้นอายุไขจากพรหมโลกแล้ว มาเกิดในตระกูลเศรษฐี ตายจากพรหมโลกแล้วมาเกิดในตระกูลเศรษฐี ต่อจากตระกูลเศรษฐีสิ้นอายุขัยตายแล้วไปเกิดเป็นลูกสุกรในเมืองราชคฤห์ ในการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้ดูสิญาติโยม เนี่ยคนที่มีตัณหายังไม่ได้ถอนราก มันก็ทำให้ไปเกิดในสูงสูงต่ำต่ำไปถึงพรหมโลกมาเกิดเป็นตระกูลพระราชธิดา แล้วมาเกิดเป็นลูกสุกรในเมืองราชคฤห์ ในการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าสมณะโคดมนี้ พระพุทธเจ้าของเราวันหนึ่ง ได้ทรงออกบิณฑบาต ทอดพระเนตรเห็นนางสุกรนั้น จึงทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ ทำให้พระอานนท์เห็น เมื่อพระอานนท์ได้เห็นแล้วอาการทรงแย้มของพระพุทธองค์ จึงได้ทูลถามสาเหตุแห่งการแย้มนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าเรื่องคติต่างๆของนางสุกรนั้น ให้พระอานนท์เถระฟัง แล้วก็ตรัสพุทธพจน์บทบาลีว่ายะถาปิมูเลอนุปัทเวทันเห ชินโนวะลุกโขปุณเรวะรูหติเนี่ย แปลคำไทยก็บอกว่าเหมือนอย่างว่าเมื่อรากไม้ยังมั่นคง ต้นไม้แม้จะถูกตัดแล้วก็ย่อมงอกงามขึ้นได้ฉันใด เอวัมปิตัณหานุสเยอนุปอนุหเต อุปัชชติทุกขมิทังปุนัปปุนัง เหมือนตัณหานุสัยยังไม่ถูกถอนรากถอนโคนขึ้น ก็เป็นฉันนั้น ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป นี่ เรื่องของตัณหาเนี่ยมันเป็นเพื่อนสองจริงๆนะนำพาทำให้คนไปเกิดในตระกูลสูงบ้างตระกูลต่ำบ้าง ตัณหานุสัย อนุสัยก็คือตัณหา กิเลสอันนอนนิ่งอยู่ในขันธสันดาน คำว่าอนุสัยญาตินะโยมเคยได้ยินนะ อนุแปลว่าเนืองเนืองไสยญาติใสมาจากคำว่าไสยญาตินั่นเองไสยญาติก็คือนอน อนุสัยก็คือกิเลสที่มันฝังอยู่ในจิตใจของเราไม่ใช่ว่านั่งฟังธรรมไม่มีกิเลสตัณหานุสัยมี ท่านอุปมาไว้เหมือนกับ หัวไม้ขีดเนี่ย หัวไม้ขีดเนี่ยมัน ถามว่าไฟมีไหมจริงๆแล้วหัวไม้ขีดมันพร้อมที่จะติดเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม อนุสัยกิเลสก็เหมือนกันมันนอนอยู่ในขันธสันดาน คติของบุคคลผู้ยังมีกิเลสก็เป็นของไม่แน่นอน มันก็เป็นไปขึ้นขึ้นสูงสูงต่ำต่ำ เนี่ยอย่างเรื่องนางสุกร จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปเกิด ในตระกูลพระราชธิดาในสุวรรณภูมิ ในสุวรรณภูมิก็ในจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศพม่าลังกาประเทศพม่าหรืออยู่ในบริเวณนี้ พอ